สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ ทุกคนคะรถที่ทุกคนชมอยู่นะคะ เป็นรถที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ Honda Civic ehev รุ่น อี แอล Plus นะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าสีนะคะสำหรับสีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีขาวมุกค่ะ ก็มีค่าสีบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่มะนาวได้คุยกับลูกค้าคันนี้ไว้หมดแล้วนะคะ ที่เราคุยเราตกลงกันนะคะ ในเงื่อนไขก่อนจอง คันนี้ก็ติดตั้งทั้งหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็คือลูกค้ามะนาวเดินทางมารับ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลย ขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะคันนี้มะนาวเปิดระบบไฟไว้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นการตรวจเช็คนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟหน้าไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือว่าไฟเลี้ยวทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วก็รวมถึงไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้มะนาวทำการเปิดไว้หมดแล้วนะคะ ไฟหน้ารถไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ รถคันนี้เป็นรถ ehev นะคะ โลโก้ Honda เราตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นกรอบสีน้ำเงินนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามะนาวไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ เดิมๆของมิติรถเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็สนใจนะคะ ที่อยากออกรถยนต์รุ่นนี้นะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าเดิมๆที่ไม่ติดสเกิร์ตไม่ติดสปอยเลอร์จะเป็นประมาณไหนก็ดูจากคลิปนี้ศึกษาจากคลิปนี้ได้เลยนะคะถัดมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟิล์มกัน สำหรับคันนี้นะคะ มะนาวให้ฟิล์มลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกฟิกคูลค่ะ รับประกันให้ถึง เจ็ด ปีเลย สำหรับความเข้มบานหน้านะคะ ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าของมะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รอบคันนะคะ ก็คือบานข้างแล้วก็บานหลังค่ะ ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ เราก็จะโชว์โครเมียมกันแบบนี้เลย ลักษณะนี้เลยนะคะบานหน้า สี่สิบ นะคะ บานหลังบานข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับบริเวณกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกในตัวให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในรุ่น อี แอล Plus นะคะ ก็จะมี Honda Lane Watch มาให้นะคะ จะอยู่ที่บริเวณกระจกด้านซ้าย เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ หรือว่ากดที่บริเวณปุ่มนะคะ ก็จะมีภาพโชว์ขึ้นที่หน้าจอเครื่องเสียงนั่นเองสำหรับมือจับประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันนะคะ กับสีรถยนต์เนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สำหรับ Honda Civic ehev นะคะ ก็จะเป็นแบบ Touch Screen นั่นเองนะคะ เวลาที่เรา อ่า เป็นแบบ Touch นะคะ ไม่ใช่ Touch Screen เนาะ เมื่อกี้พูดผิดขออภัยค่ะ ก็คือเป็นแบบ Touch นะคะ เพื่อทำการล็อกรถนะคะ บริเวณด้านข้างก็จะประมาณนี้เลย ในส่วนของลายล้อแม็กลายล้อของรถยนต์นะคะ จะเป็นลายนี้ ที่มาจากโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยางเป็นของโยโกฮาม่านะ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายของรถยนต์ สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์เพิ่มนะ ไม่ได้ติดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ไม่ได้ติดสปอยเลอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ก็ไม่ได้ติดนะคะ คือจริงๆในรายการแถมมะนาวมีแถมให้ลูกค้านะ แต่ลูกค้าไม่ได้ต้องการติดนะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ต้องการติดตั้งมะนาวก็จะใส่ท้ายรถไว้ให้เนาะแบบนี้ ก็ของแถมอื่นๆค่ะ ก็จะมีในส่วนของผ้าคลุมรถนะคะ ม่านบังแดดเนาะ นวมหุ้มเบลต์ หมอนรองคอนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเรียกว่าถาดท้ายนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าถาดท้ายเนาะ ใต้ถาดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นชุดปะยางให้หนึ่งชุดค่ะ ชุดปะยางให้หนึ่งชุดนะคะ สำหรับรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ ehev จะเป็นชุดปะยางให้นะคะ มีกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ สามารถปรับมุมมองได้สามระดับ แล้วก็บริเวณด้านท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ ehev นะคะ ติดอยู่ทางด้านท้ายเนาะ เสาอากาศแบบครีบฉลามก็มีมาให้จากโรงงานทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ รถภายนอกสีขาวนะคะ ภายในรถก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะ สำหรับคนนั่งด้านหลังนะ นี่เราก็เอาออกมาจากบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ วางแก้วน้ำได้อีกสองตำแหน่งเลย เบาะนั่งเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ นั่งด้านหลังก็มีบริเวณที่ชาร์จแบตให้อีกสองตำแหน่งนะคะ เป็นหัว ยู เอส บี นะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ มะนาวให้ในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตเพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มะนาวฟรีในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้าให้ด้วยนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยนะคะ ก็คือตอนนี้มะนาวสตาร์ทรถอยู่นะ แต่แบบว่าด้วยความที่รถเราเป็นเครื่องยนต์ ehev นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เพียงพอเนาะ ก็จะมีความเงียบค่ะในการสตาร์ทรถมากๆเลย เงียบมาก แล้วก็อีกหนึ่ง หนึ่งอย่างนะคะ ที่แถมให้ลูกค้าเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ กล้องตัวนี้จะเป็นของแท้ Modulo นะคะ ของแท้ Honda เลย ลักษณะแบบนี้แนบไปกับกระจกนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ ภายในนะคะ สีดำเนาะเบาะนั่งเบาะหนังสีดำ ด้านข้างก็ตกแต่งด้วยหนังเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับหน้าตากุญแจนะคะ หน้าตากุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะ ลูกค้าจะได้รับทั้งหมดด้วยกันสองดอกนะคะ ลักษณะพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังเนาะ ตกแต่งด้วยด้าย ด้วยด้ายน่าจะเป็นเขาเรียกว่าสีเบจไหม หรือว่าสีเทานะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ สวิตช์ควบคุมในส่วนของ Honda Lane อ่า Honda Sensing นะคะ Honda Lane Watch จะอยู่ตรงนี้ นะคะ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ พอเรากดหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือที่มาจากกล้องที่ติดอยู่บริเวณกระจกด้านซ้ายของรถนะคะ ก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาแบบนี้ หรือเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็ได้นะคะ แบบนี้เลย ก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ แล้วก็อยากได้แบบ Honda Civic แบบเดิมๆนะคะ เดิมๆก็เกินต้านได้นะ คือแบบว่าสวยๆแบบนี้ สนใจนะคะ ออกรถยนต์ Honda ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นนะคะ มะนาวยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกรุ่นเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ